ใต้แป้น Story Golden State Warriors นะครับในปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนี่คือ หนึ่ง ปีที่เป็นปีที่ยากลำบากของ Golden State Warriors พวกเขามีปัญหาภายในทีมตั้งแต่ต้นปี Draymond Green มีปัญหากับ jordanPoole เป็นหนึ่งในเรื่องที่เลวร้ายที่สุด แล้วก็ตลอดทั้งฤดูกาลเนี่ยวิกกินมีปัญหาส่วนตัวหายไปจากสนามแกรี่เพตันเซคันดึงกลับมาเสริมทีมก็มีอาการบาดเจ็บรบกวน และก็เป็นปีที่มีผู้เล่นเนี่ยผลัดกันบาดเจ็บนะครับทำให้ผลงานในฤดูกาลนี้เนี่ยพวกเขาชนะ สี่สิบสี่ นัด และแพ้ถึง สามสิบแปด นัด จบในอันดับที่ หก ของฝั่งตะวันตก และก็ในรอบเพย์ออฟรอบแรกพวกเขาสามารถชนะซาคราเมนโตคิง สี่ต่อสาม เกม เรียกว่ากว่าจะชนะเนี่ยก็ลากเลือดเลยก็ว่าได้ รวมถึงในรอบที่ สอง ต้องเจอกับมหาทีมอย่างลอสแอนเจลิสเลเกอร์และก็แพ้ไป สองต่อสี่ เกม ในปีที่กำลังจะมาถึงเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะครับ บ๊อบไมเออร์หนึ่งในผู้จัดการทีมคนเก่งของทีม ที่ร่วมสร้างทีมมาจนทีมคว้าแชมป์เนี่ยก็หมดสัญญาแล้วก็ก้าวลงจากตำแหน่งนะครับ หลังจากนี้ไปเนี่ยต้องมาดูว่า Golden State Warriors เนี่ยจะเหลือผู้เล่นคนไหน Golden State Warriors ยังมีปัญหา salary cap ที่ใกล้จะระเบิดเต็มทีนะครับ จากนี้ไปเราจะมาดูกันว่าผู้เล่นของ Golden State Warriors เนี่ยใครจะอยู่ใครจะไป จะมีใครอยู่บ้าง จะมีใครไปทีมอื่นบ้าง มาลองรับฟังกันดูนะครับ และก็ทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นบทความของเอ็ดดี้บีทานะ ผมไม่เกี่ยวนะจ๊ะ เริ่มกันที่คนแรกเลยนะครับ นั่นคือ shooting guard สำรองที่สูง หกฟุต ห้า อย่างเลสเตอร์ควินโนนะครับเลสเตอร์ควินโนเนี่ยปีนี้นะครับเขาลงเล่นแบบน้อยนิดมากๆ เล่นเพียงแค่ สี่ นัดเท่านั้นเอง ผลงานอยู่ที่ สองจุดห้า คะแนนโดยเฉลี่ย และก็สัญญาของเลสเตอร์เนี่ยใกล้จะหมดลง เขามองว่าไม่มีความจำเป็นที่เลสเตอร์ควินโนจะได้อยู่ต่อกับ Golden State Warriors น่าจะต้องหาบ้านใหม่นะครับ จาไมเคิลกรีนหนึ่งใน forward ที่สร้างเซอร์ไพรส์ในรอบเพย์ออฟ forward ที่ลงมาเล่น small ball คอยถ่างโซนยิงวงนอก ซึ่งจาไมเคิลกรีนเนี่ยทำผลงานได้ดีมากๆ เขาเป็นหนึ่งในอะไหล่สำคัญของทีม เขาอายุ สามสิบสอง ปีแล้ว และก็ถ้ามองเรื่องสัญญาเนี่ยจาไมเคิลกรีนน่าจะต้องการสัญญาก้อนโต เพราะเป็นช่วงท้ายอาชีพ และที่ Golden State Warriors เนี่ยไม่น่าจะตอบจาไมเคิลกรีน forward คนนี้ที่เล่นเพย์ออฟไป เจ็ด เกม และมีผลงานอยู่ สามจุดสาม คะแนนโดยเฉลี่ย ไม่น่าจะมีอนาคตที่ Golden State Warriors นะครับ คนต่อมาเนี่ยนั่นคือตัวเก๋าตำนานของทีมอย่างอันเดร อิกัวดารา อีกี้ต้องบอกว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยอีกี้เนี่ยมีอาการบาดเจ็บรบกวนแทบทั้งปี เขารับใช้สโมสรเพียงแค่ แปด นัด มี สองจุดหนึ่ง คะแนนโดยเฉลี่ย สองจุดหนึ่ง rebound และ สองจุดสี่ แอสซิสต์ ต้องบอกว่าอีกี้เนี่ยร่างกายเนี่ยไม่น่าจะไหวแล้วนะครับ สื่อเขามองว่ายังไงเนี่ยปีนี้น่าจะ retire อย่างแน่นอน และก็ต่อให้แบบฝืนหรือกัดฟันลงเล่นเนี่ยก็ไม่น่าจะช่วยทีม Golden State Warriors ได้ ไม่น่าจะอยู่ในแผนการนำทีม น่าจะต้องออกจากทีมไปนะครับ ผู้เล่นคนต่อมาเนี่ยนั่นคือดอนเต้ ดิวิเซนโซ ดอนเต้ ดิวิเซนโซเนี่ยเป็นหนึ่งในการ์ดที่เล่นได้แจ่มแจ๋วมากๆของ Golden State Warriors เขาเป็นหนึ่งในการ์ดที่ลงมาเปลี่ยนเกมได้ ลงมาถ่ายตัวได้ ยิงสามแต้มก็แม่น เกมรับก็ดี เชื่อมเกมก็ดี เรียกว่าปีนี้เล่นกับ Golden State Warriors เนี่ยแจ้งเกิดอีกหนึ่งปีเลยก็ว่าได้ฤดูกาลปกติเนี่ยทำอยู่ เก้าจุดสี่ คะแนนโดยเฉลี่ย และก็พอเข้าเพย์ออฟเนี่ยมี ห้าจุดห้า คะแนน สองจุดแปด แอสซิสต์ และก็ สาม rebound เชื่อเหลือเกินว่า Golden State Warriors เนี่ยอยากเก็บดอนเต้ ดิวิเซนโซไว้ แต่ต้องมาดูว่าถ้าทีมอื่นให้เงินเยอะกว่า แล้ว Golden ไม่มีเงินมากพอ เขามองว่ายังไงเนี่ยดอนเต้น่าจะเอาเงินก่อนจะอยู่ Golden State Warriors นะครับผู้เล่นคนต่อมานะครับ นั่นคือ shooting guard ดาวรุ่งอย่างโมเสสมูดี้ โมเสสมูดี้เนี่ยถ้าดูโดยพื้นฐานนะ เขาเป็นหนึ่งในคนที่เล่นได้ดีในรอบเพย์ออฟ ชูตสามแต้มไว้วางใจได้ เล่นเกมรับได้ และก็ดูเป็นหนึ่งในคนที่มีอนาคต เขาสูง หกฟุตหก และอายุเพียง ยี่สิบ ปีเท่านั้นเอง ต้องบอกว่าฤดูกาลปกติเนี่ยโมเสสมูดี้เล่นอยู่ สิบสาม นาที มันดูน้อยไปนิดนึง เพย์ออฟเล่นอยู่ สิบสามจุดสี่ นาทีเขามองว่าถ้าอนาคต Golden State Warriors อยากทำทีมไปถึงแชมป์เร็ว แล้วจะมีการเทรดเนี่ย โมเสสมูดี้น่าจะอยู่ในดีลเทรดนั้นนะ อันนี้ของคอลัมนิสต์นะครับ แต่ส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมรู้สึกว่าโมเสสมูดี้เนี่ยยังเป็นผู้เล่นที่น่าสนใจนะ ถ้าเก็บได้ผมอยากจะเก็บมากกว่า เพราะว่าเขาดูน่าจะไปต่อได้นะครับ ผู้เล่นคนต่อมาเนี่ยนั่นคือโจนาธานคูมิงกา โจนาธานคูมิงกาในปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาเป็น forward ที่มีศักยภาพทางร่างกายที่ดีมากฤดูกาลปกติเล่นได้ดูน่าสนใจ เขากำลังจะเพิ่มอาวุธสามแต้ม วงในกระโดดป้องกันอะไรทำได้ดีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งโจนาธานคูมิงกาเนี่ยอายุ ยี่สิบ ปีเท่านั้น เขามีมูลค่าในตลาด แล้วก็รอบเพย์ออฟเนี่ยเล่นไปประมาณ สิบ นัด เล่นอยู่ สามจุดสี่ คะแนนโดยเฉลี่ย และหลังๆเนี่ยไม่ค่อยมีโอกาสได้ลงเล่น ณ จุดนี้คอลัมนิสต์เขาเลยสงสัยว่า หรือโจนาธานคูมิงกาไม่มีอนาคตกับ Golden State Warriors แล้วถ้ามีการเทรดจริง โจนาธานคูมิงกาน่าจะอยู่ในดีลเทรดนั้นนะครับ ผู้เล่นคนต่อมาเนี่ยนั่นคือเดมอนกรีน หนึ่งในเสาหลักของสโมสรนะครับ เดมอนกรีนเนี่ยในฤดูกาลนี้มีช่วงขึ้นขึ้นลงลง เขาเปิดฤดูกาลด้วยการมีปัญหากับ jordanPoole ณเวลานั้นเนี่ยไม่มีใครต้องการเก็บเดมอนกรีนไว้อีกแล้วนะครับ แต่ว่าระหว่างเขาเล่นไปฤดูกาลเนี่ยเขาก็ยังเป็นส่วนสำคัญของทีม คอยเล่นเกมรับอุดรอยรั่วให้ทีม แล้วยิ่งในเพย์ออฟเนี่ยถ้าไม่มีเขาเชื่อเหลือเกินว่าไม่สามารถผ่านซาคราเมนโตคิงมาได้ การเล่นคู่กับเคอรี่ยังเป็นอะไรที่ร้ายกาจ การสกรีน การ assist การอ่านเกม ผู้เล่นอย่างเดมอนกรีนเนี่ยหายากเสียเหลือเกิน แต่ว่าผลงานในเพย์ออฟเนี่ยก็ดีสุดๆนะครับ เขามี เก้าจุดสี่ คะแนนโดยเฉลี่ย หกจุดเก้า rebound หกจุดแปด assist เมื่อมาดูทุกอย่างเข้าด้วยกันเนี่ยต้องบอกว่าเดมอนกรีนเนี่ยน่าจะต้องการจำนวนเงินในสัญญาหน้า และ Golden State Warriors เนี่ยไม่น่าจะให้ได้นะครับ เขามองว่าความเป็นไปได้มากที่สุดเนี่ย Golden State Warriors ไม่น่าเก็บเดมอนกรีนได้ในอนาคตนะครับ ผู้เล่นคนต่อมาเนี่ยนั่นคือ jordanPoole jordanPoole เพิ่งได้รับสัญญาก้อนใหญ่มา แล้วก็jordanPoole เนี่ยฤดูกาลปกติเนี่ยเขามี ยี่สิบจุดสี่ คะแนนโดยเฉลี่ย สี่จุดห้า assist และ field goal สูงถึง สามสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์แต่ในรอบเพย์ออฟเนี่ยเละเทะเหลวเป๋วเสียเหลือเกิน เขามีผลงานอยู่ที่ สิบจุดสาม คะแนนโดยเฉลี่ย และ field goal ยิงอยู่ ยี่สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ต้องบอกว่าการยิง สาม แต้มที่มันลดระดับลง แต้มก็น้อยลง และ turnover กระจุยกระจาย ไม่สามารถเป็นที่คาดหวังของทีมได้ jordanPoole สื่อเขามองว่าถึงเวลาแล้วแหละ ที่จะเป็น asset หรือเป็นสินทรัพย์ไปอยู่ในตลาดเทรดในตลาดนี้นะครับ เอาละครับ นี่คือรายชื่อผู้เล่นทั้งหมดที่มีโอกาสไม่อยู่ต่อกับ Golden State Warriors จากนี้ไปนะครับจะเป็นผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะได้อยู่ต่อกับทีมนะครับ เริ่มกันที่การ์ดสำรองอย่างไลอันโลนินเลยนะครับ point guard คนนี้สูงหกฟุตสี่ไลอันโลนินเนี่ยลงเล่นน้อยนิดมากๆ มี หนึ่งจุดเก้า คะแนนโดยเฉลี่ย แล้วก็มี หนึ่ง rebound ไรอันโลนินเล่นไปเพียงแค่ สิบสอง นัดเท่านั้นเอง แต่ว่าโรนินเนี่ยมีสัญญาถึงปี ยี่สิบสี่ ถึงปี ยี่สิบห้า ยังไงโรนินก็น่าจะอยู่ต่อกับ Golden State Warriors นะครับ คนต่อมาเนี่ยนั่นคือไทเจโรม ไทเจโรมเนี่ยปีนี้ลงเล่นไปทั้งหมด สี่สิบห้า นัด เป็น shooting guard ที่น่าสนใจนะ เขาสูง หกฟุตห้า แล้วก็ลงมาช่วยทีมได้ มาเติมเต็มทีมได้ เขามี หกจุดเก้า คะแนนโดยเฉลี่ย และก็สาม แอสซิสต์เขามองว่าถ้าคุยกันด้วยดีๆเนี่ย แล้วก็สัญญาราคาถูกเนี่ย ไทเจโรมน่าจะยอมเป็นอะไหล่ในชุด สาม ที่ Golden State Warriors แอนโทนีแลมหนึ่งใน small forward ที่เล่นทั้ง small forward power forward ส่วนตัวเนี่ยผมชอบแอนโทนีแลมมากๆนะครับ ณ ตอนนี้เนี่ยเขามีสัญญาการันตีประมาณ สอง ล้าน ซึ่งแอนโทนีแลมเนี่ยเป็นคนที่ป้องกันได้ แล้วมี สาม แต้มยิงสูงถึง สามสิ สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในรอบเพย์ออฟลงมาเกะกะเป็นอะไหล่ให้ทีมได้ แม้ว่าสถิติเนี่ยจะมีแค่ ศูนย์จุดแปด คะแนนและก็ หนึ่ง rebound แต่เขามองว่าถ้าคุยกันดีๆ โดยสัญญาที่มันพอแบบพอคุยกันได้ เขามองว่ามีโอกาสสูงมากที่แอนโทนีแลมจะอยู่ต่อกับ Golden State Warriors นะครับ แพทริก บาวิน จูเนียร์ แพทริก บาวิน จูเนียร์เนี่ยเป็นหนึ่งใน forward ที่สูง หกฟุตเก้า มีทั้งขนาดตัวแล้วก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ Golden State Warriors กำลังจะปั้นอยู่ เขามี สามจุดเก้า คะแนนโดยเฉลี่ยและยิง สาม แต้มสูงถึง สามสิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เขามองว่ายังไงเนี่ยบาวินเนี่ยน่าจะอยู่กับ Golden State Warriors ต่อ และก็เป็นตัวปั้นของ Golden ต่อไปนะครับ คนต่อมาเนี่ยนั่นคือแกรี่เพตันเซคัน แกรี่เพตันเซคันเนี่ยตั้งแต่ย้ายมาเนี่ยมีอาการบาดเจ็บรบกวน แต่ในรอบเพย์ออฟเนี่ยก็หายกลับมาช่วยทีมทัน เขาเป็นหนึ่งในหมากเด็ดของโค้ชสตีฟเคอร์ เป็นคนที่เล่น small ball ได้ เป็นคนที่ล็อกดาวน์ฝั่งตรงข้ามได้ เล่นกับเคอรี่อย่างเข้าใจ เป็นหนึ่งในหมากที่ดีของ Golden State Warriors ผลงานในเพย์ออฟเนี่ยมี หกจุดแปด คะแนนโดยเฉลี่ย สามจุดเจ็ด rebound field goal อยู่ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เขามองว่ายังไงแกรี่เพตันเซคันก็อยู่ Golden State Warriors ต่อนะครับ เควอนลูนี่ ราชา rebound ของแฟนสะพานทองพยองเดช เควอนลูนี่เนี่ยในรอบเพย์ออฟเนี่ยผลงานแจ่มแจ๋วมาก เขามี หกจุดห้า คะแนนโดยเฉลี่ย และ สิบสามจุดหนึ่ง rebound เป็นหนึ่งเซนเตอร์ที่คอยป้องกัน ถ้าไม่เจอตัว elite เขาชนได้หมด เขามองว่าเควอนลูนี่เนี่ยยังมีสัญญาถึงปี ยี่สิบสี่ ถึงปี ยี่สิบห้า ยังไงก็อยู่ต่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผู้เล่นคนต่อมาเนี่ยนั่นคือแอนดรูวิกกิน แอนดรูวิกกินในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยมีปัญหาส่วนตัวหายไปในบางช่วงเวลา แต่ผลงานในเพย์ออฟเนี่ยมี สิบหกจุดเจ็ด คะแนนโดยเฉลี่ย ห้าจุดหก rebound และ หนึ่งจุดเก้า แอสซิสต์ เป็นหนึ่งใน two-way player ที่ขาดไม่ได้ เป็นฟันเฟืองสำคัญของ Golden State Warriors คอยเล่นเกม rebound บอลป้องกันผู้เล่นตัวใหญ่ฝั่งตรงข้าม ยังไงแอนดรูวิกกินเนี่ยเขามองว่าทีมเนี่ยต้องเก็บไว้ให้ได้ น่าจะเป็นหนึ่งในคนสำคัญที่ทีมต้องการใช้ต่อในอนาคตนะครับ ผู้เล่นคนต่อมาเนี่ยนั่นคือ klayThompson klayThompson ตอนนี้เขาอายุไป สามสิบสาม ปีแล้ว แล้วก็เขามีอาการบาดเจ็บหนักรบกวน และสัญญาในอนาคตเนี่ยใกล้จะหมดไปเต็มทีนะครับ ฤดูกาลปกติ klayThompson ทำอยู่ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า คะแนนโดยเฉลี่ย และในรอบเพย์ออฟเนี่ยเขาทำอยู่ สิบแปดจุดห้า คะแนนโดยเฉลี่ย field goal สามสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ คอลัมนิสต์เขามองว่าวันเวลาที่ดีที่สุดของ klayThompson เนี่ยมันได้ล่วงเลยไปแล้ว ถ้าอนาคต klayThompson อยากอยู่ต่อ รับเงินน้อยลง แล้วก็เจรจากับทีมเนี่ยมีโอกาสสูงมากที่เคจะได้อยู่ต่อกับ Golden State Warriors นะครับ คนสุดท้ายเนี่ยนั่นคือ stephencurry stephencurry ไม่มีอะไรต้องพูดถึงนะครับ นี่คือหนึ่งใน shooting guard หนึ่งในคนที่ยิง สาม คะแนนได้ดีที่สุดในโลก หนึ่งใน point guard ที่สามารถ run เกมได้ แล้วในเพย์ออฟปีนี้เนี่ยเขาได้ปล่อยของทั้ง run เกมเดินเกมจ่าย assist เป็นทุกอย่างให้ Golden State Warriors แล้ว การชนะมาแต่ละซีรีส์เนี่ยต้องพึ่งเคอรี่เท่านั้นนะครับ เขามองว่าถ้าโลกไม่แตกฟ้าไม่ระเบิดเนี่ยยังไงเคอรี่ก็จะอยู่กับ Golden State Warriors ตลอดไปนะครับ แล้วหลังจากนี้ก็ต้องมาดูว่า Golden State Warriors เนี่ยจะทำทีมเพื่อแชมป์ที่ ห้า ของเคอรี่ยังไง จะผ่าตัดทีมยังไงต่อ คุณล่ะคิดเห็นอย่างไร เห็นด้วยไหมในการเก็บผู้เล่นแบบนี้ไว้ แล้วก็ปล่อยผู้เล่นบางคนออกไป หรือคุณอยากให้ใครอยู่ต่อ คอมเมนต์พูดคุยกันนะจ๊ะ